กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบท่านครับผมมาพบกับเหลิมชาแนล ช่องตัวเลขพารวยแนวทางเสี่ยงโชคครับผม ก่อนอื่นก็ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ช่องผมเป็นตัวเลขเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ลอตเตอรี่นะครับ ก่อนอื่นก็ขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามาเจอคลิปผมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยครับผม เพื่อจะได้มีตัวเลข ตัวเลขที่ออกนะครับตัวเลขเสี่ยงโชคจะได้ทันก่อนเลขดังเลขอั้นนะครับ ตัวเลขดีๆจะจะกดติดตามไว้ครับจะไม่พลาดตัวเลขที่ผมจะได้เสนอนำให้นะครับผม เป็นตัวเลขที่แม่นๆครับเลขกำลังวันนะครับจะนำมาเสนอวัน นี้ก็คือเลขกำลังวัน นะครับขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนจงกดติดตามด้วยครับจะเป็นพระคุณอย่างสูง นะครับผม ในคลิปนี้จะมาเสนอเลขกำลังวันวันจันทร์ครับเลขกำลังวันจันทร์วันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ปีนี้ก็ตรงกับวันจันทร์นะครับผม วันจันทร์เลขวันจันทร์มีในตารางเลขตัวเลขมีตัวเลขอะไรบ้างนะครับ ตัวเลขวันจันทร์ในวันจันทร์นี้ที่จะถึงนี้ครับสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ <coughs> มีตัวเลขเก้า หก เจ็ด ห้า ศูนย์ สอง สี่ <coughs> นะครับนี่คือตัวเลขเป็นเมนแต่เลขที่ออกและออกในวัน จันทร์ข้างขึ้น นะครับผม เราก็จะเอาผลของวันจันทร์ข้างขึ้นกับวันจันทร์มาปนกันนะครับมาบวกกัน นะครับ ในตารางของวันจันทร์ข้างขึ้นก็มีเก้า หก หนึ่ง แปด สอง ห้านะครับผม อ่านะครับ อาจจะเลื่อนเลือนไปหน่อยนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆ <coughs> ก็ได้นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกันนะครับ นี่คือตำราโบราณโบราณกำลังวันโบราณโบราณนะครับเข้ามาตลอดทุกวันนะครับ อย่างวันเสาร์ก็เข้าไปแล้วครับห้าแปดแปดห้า <coughs> นะครับ ถ้าท่านใดได้ ดูกันในครับวันเสาร์ นะครับ <coughs> ก็หวังว่าเพื่อนๆที่พี่ นะครับ จะได้นำตัวเลข ที่ผมได้เสนอไปนี้เอาไปไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับผม อันนี้ก็เป็นตำราโบราณโบราณครับ เป็นล็อกหวยนะครับ วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัส นะครับผม ผมก็ได้ไปได้มาจาก ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ คนเฒ่าคนแก่ที่ท่านสะสมไว้นะครับ พอดีไปค้นเจอ ก็ได้เอาไปซีล็อกมา เก็บไว้ครับ ก่อนที่มันจะขาด นะครับ <coughs> ก่อนอื่นผมก็ต้องมาพูดถึงตัวเลขที่ ที่ผมจะนำเสนอเนี่ย นะครับ และก็ได้คัดออกมานะครับ ได้คัดได้รวมกันออกมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกันว่าเลขอะไรกับรางวัล ที่น่าจะมานะครับ คาดการไว้ นะครับ เป็นการคาดการณ์นะครับผม ก็ผมก็ได้คัดเลาะเสาะหานะครับ ว่าเด่นวันที่สองพฤษภาเดือนหกนี้นะครับ เป็นวันจันทร์นะครับว่า ข้างขึ้น นะครับ ว่าตัวเลขตัวเด่นในวันเดือนนี้ในปีนี้ในปีขานนี้ตัวเลขไหน ที่จะมานะครับผม ผมก็ได้ไปสอบหาจากผู้หลักผู้ใหญ่ว่า เลขประจำปีขานเลขวันอังคารนะครับ มันเป็นมายังไงเลขประจำวันจันทร์วันจันทร์วันศุกร์อะไรประมาณนี้ครับ ในคลิปคลิปต่อๆไปก็จะมีเสนอนะครับ <coughs> คือปีนี้นะครับ ผมเอามาเสนอในเลขวันจันทร์ ผมจะไปถึงตัวเลขที่ออกวันที่สองพฤษภาคมที่ตรงกับวันจันทร์ ในยี่สิบปีมีอยู่สามปีนะครับผม ก็มีปีสี่แปดปีห้าสี่แล้วก็ปีห้าเก้า นะครับผม <coughs> เพื่อนๆพี่ๆก็ลอง เอาไปเป็นตัวอย่าง เป็นแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะครับ ในสามปีนี้ นะครับ เคยออกมาแล้วครับ ออกตามหลังกันไปเลยครับสามตัวตรงๆนะครับ ผมก็เคยได้จากตรงนี้แหละครับ พอได้ค่ากับข้าว นะครับ จากลอตเตอรี่ นะครับ ในทางในการซื้อซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลกัน นะครับผม เพื่อนๆพี่ๆก็ลองเอาไปเป็นแนวทางได้ครับ ปีสี่แปดนะครับ ผลรางวัลรางวัลที่หนึ่งก็คือ เจ็ดเจ็ดสอง สี่หกเจ็ด กับ สี่สาม นะครับ <coughs> ส่วนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็มี <coughs> เลขรางวัลก็คือ ศูนย์ห้าสี่ หนึ่งสามหก แปดห้า ครับ ส่วน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ก็คือ สาม เก้า เก้า สี่ ห้า เก้า กับ ศูนย์ สอง นะครับผม เพื่อนๆพี่ก็ลองเอาเป็นแนวทางได้ครับเนี่ยผมได้คัดสรรออกมาให้ นะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคน นะครับผมที่เข้ามาดูคลิปผมก็ลองเอาไปเป็นแนวทางดู <coughs> เผื่อท่านโชคดีครับ ลองลองดูครับผม ครับเอาเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากสลากกินแบ่งรัฐบาลกันได้ครับผม อ่าครับผม ผมก็ได้คัดมาหลายอย่างนะครับ สูตรข้างล่างนี่ผมได้ไป จัดหามาให้เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆตามคำเรียกร้องนะครับ ว่าให้ผมได้ทำคลิปกำลังวันแยกออกมาต่างหากได้ไหมอยากจะรู้อ่าครับ อันนี้คือผมได้คัดสรรออกมานะครับแล้วก็ไปดูสถิติตัวเลขที่ออก นะครับในยี่สิบปีเขาบอกว่าเก้าเจ็ด เป็นตัวเลขที่มาบ่อยที่สุดข้างล่าง นะครับเก้าเจ็ด ห้าแปด แปดห้า เก้าสอง เก้าห้า มาสองสามครั้งมาสี่ครั้ง นะครับ ส่วนหลักสิบ หลักหน่วย ที่ผมไปไล่ดูมานะครับแล้วก็ไปตรงกับ สูตรในการคำนวณ ข้างล่างคือเลขเจ็ด หลักสิบ นะครับห้ากับเจ็ดจะมาเป็นอันดับ แรกแรก หลักหน่วยก็ห้ากับเจ็ด <coughs> จะมาเป็นลำดับต้นๆก็เลยได้มาจับให้เพื่อนที่พี่ได้ดูกันนะครับก็มีห้า เขาถ้าชอบห้านะครับเอาห้า ห้าห้าห้าเจ็ดห้าสามห้าเก้า ชอบเลขเก้าก็เก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าสาม เก้าเก้า <coughs> นะครับผม เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดเก้า แปดห้าแปดเจ็ดแปดสามแปดเก้า อันนี้คือแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับผมสองตัวท้าย ครับ หมุนหนึ่งครั้ง นะครับผม อันนี้ ตัวเลข จะนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล รางวัลที่หนึ่ง นะครับผม ตัวเลขที่ผมได้คัดสรรออกมาตัวเลขที่มาเยอะที่สุดนะครับก็คือเจ็ด กับสี่ รองมาก็คือหกนะครับรองมาอีกก็คือสามกับศูนย์ นะครับ ลองลองดูครับเพื่อนๆที่พี่ แล้วก็ที่ออกเยอะที่สุดในเลขในรางวัลที่หนึ่งสามตัว เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับสามตัวก็มีศูนย์ ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด หก หก หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด นะครับผม ก็ลองลองมาเป็นแนวทางได้ครับในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาล ตัวเลขที่ผมจับไว้ให้นี้ก็คือเป็นแนวทางนะครับลองลองเอาไปจับดูครับเพื่อนๆที่พี่ อันนี้ได้คัดออกมาให้แล้วครับ นะครับผม ว่าตัวเลขที่ผมแนะนำมานี้เอามาจากสถิติ ในการออกหวยจริงๆนะครับมาให้เพื่อนๆที่พี่ได้ดูกันนะเพื่อเป็นแนวทางกัน นะครับผม <coughs> นะครับมาเข้าสู่ นี่ครับผม มาเข้าสู่เลขกำลังวันจันทร์ประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม นะครับผมได้คัดได้สรรหาออกมาแล้วครับว่า นี่คือตารางนะครับที่ผมให้ดูตอนแรกก็คือ นี่คือตาราง นะครับมีเก้ามีหกมีเจ็ดมีห้ามีสี่มีศูนย์มีสอง นะครับเพื่อนๆในพี่ก็ลองเอาไปดู <coughs> ตัวเลขย้อนหลังที่เคยออกไปแล้วตรงวันที่สองพฤษภาคม ครับเคยออกสามตัวตรงมาแล้ว นี่ก็เคยออกสามตัวตรงมาแล้วนะครับ เพื่อนๆในพี่ก็ลองเอาไปคัดดู นะครับผม อันนี้ตัวล่าง นะครับห้าห้า ห้าเจ็ดที่ผมได้บอกครับเจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ดนะครับถ้าชอบเบิ้ลก็เจ็ด เจ็ด ได้นะครับ เจ็ด เจ็ดได้ครับผม นะครับ สุดท้ายก็ขอให้เพื่อนเพื่อนพี่ทุกคน จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ที่ผมวงกลมไว้ก็คือตัวเด่นนะครับ หก เจ็ด เก้า สี่ ห้า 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 เจ็ด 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 เก้า ลองดูครับ ไม่ถูกใจเพื่อนๆพี่ก็ลองเอาไปไปนะครับแต่ส่วนเลขสามตัว นะครับ นะครับผม อ่ะลองลองดูครับเพื่อนๆพี่ นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ ตรงนี้เลยนะครับผมก็ขอให้เพื่อนพี่จงโชคดีทุกคน นะครับ ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่กันทุกคนครับ ครับสวัสดีครับผมขอให้เพื่อนพี่จงโชคดีกันครับ ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองกันทุกคนครับสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง ครับ